บทที่สี่ความจำเป็นและคุณค่าของซะกาต หน้า สองร้อยห้าสิบหก จากอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่า เมื่อโองการกุรอานต่อไปนี้ได้ประทานลงมา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลลซีนะยัคนิซูนัสซะฮาบะวัลฟิดดอ เหล่าซอฮาบะห์รู้สึกหนักใจกับโองการนี้ อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จึงเอ่ยขึ้นว่าฉันจะเป็นคนแก้ปัญหานี้ให้กับพวกท่านเอง จากนั้นก็ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบอกกับท่านว่า โอ้นบีแห่งอัลลอฮ์ โองการนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกหนักใจกันไปทั่ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า อัลลอฮุตะอาลาทรงกำหนดซะกาตให้เป็นข้อบังคับ เพื่อขัดเกลาทรัพย์สินที่เหลืออยู่ให้มีความบริสุทธิ์สะอาด และแท้จริงทรงกำหนดมรดกเป็นข้อบังคับเพื่อให้ทรัพย์สินยังคงอยู่ต่อไป อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุถึงกับอุทานออกมาด้วยความดีใจว่า อัลลอฮุอักบัร หลังจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเอาไหมฉันจะบอกเจ้าถึงสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อการสะสม สิ่งนั้นคือผู้หญิงที่มีคุณธรรม ซึ่งเมื่อสามีมองดูนางจะทำให้เขาพึงพอใจ เมื่อเขาสั่งนางก็จะเชื่อฟัง และเมื่อเขาไม่อยู่บ้านนางจะรักษาสิ่งของที่เขาละทิ้งไว้ ซึ่งรวมทั้งตัวนางด้วย หะดีษที่สอง จาก อาบูดัรดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซะกาตเป็นสมะเป็นสะพานอันมั่นคงที่สุดของอิสลาม หะดีษที่สามจากยาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าคนหนึ่งได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ท่านมีความเห็นอย่างไรหากบุคคลหนึ่งได้จ่ายซะกาต จากทรัพย์สินของเขาแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าบุคคลใดได้จ่ายซะกาตจากทรัพย์สินของเขาแล้ว แท้จริงความชั่วของเขาที่อยู่ในตัวทรัพย์ได้หนีจากเขาไปแล้ว หะดีษที่สี่จาก ฮัสซันรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงรักษาทรัพย์สินด้วยซะกาตและจงรักษาอาการป่วยไข้ด้วยการซอดะเกาะฮ์ และจงเผชิญกับ เกลียวคลื่นแห่งไฟ พานต่างๆด้วยการขอดุอาและการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลา หะดีษที่ห้า จาก อัลกอมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า เมื่อกลุ่มของพวกเขาพวกอัลกอมะห์ เข้าพบท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
น้องไอ้นี่ น้องไอ้นี่
เขาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตักเตือนว่า
น้องไอ้นี่
ความสมบูรณ์ในอิสลามของพวกเจ้าอยู่ที่การจ่ายซะกาตจากทรัพย์สินของพวกเจ้า
ไอ้นี่
หะดีษที่หก จากอับดุลลอฮ์บิน มุอาวิยะห์ อัลกอดิรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบุคคลใดปฏิบัติสามประการแท้จริงเขาได้ลิ้มรสชาติของอีหม่านแล้ว
อาหารแมวก็เลยลูก
กล่าวคือผู้ที่อิบาดะห์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น พร้อมกับ เชื่ออย่างถ่องแท้ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ และจ่ายซะกาตด้วยความสมัครใจ ในทุกๆปี โดยไม่คิดว่าเป็นภาระ หากแม้นเป็นซะกาต ปศุสัตว์เขาจะไม่จ่ายเป็นสัตว์ตัวที่แก่จัด เป็นโรคผิวหนังสัตว์ที่ป่วยหรือพิการแต่จ่ายสัตว์ที่ปานกลาง แท้จริงอัลลอฮุตะอาลา ไม่ต้องการสัตว์ที่ดีที่สุด จากซะกาตของพวกท่าน ในขณะเดียวกันก็มิได้ทรงสั่งให้พวกท่านจ่ายทรัพย์สินที่ไม่มีคุณค่า หะดีษที่เจ็ด จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อท่านได้จ่ายซะกาตเรียบร้อยแล้วแน่นอนท่านได้ทำในสิ่งที่จำเป็นเสร็จสิ้นแล้ว นอกจากนี้เป็นการบริจาคที่เป็นสุนัต และบุคคลใดเก็บสะสมทรัพย์จากการได้มาที่ต้องห้ามเช่นดอกเบี้ยสินบนและอื่นๆ แล้วนำสิ่งนั้นไปซอดะเกาะห์เขาจะไม่ได้รับผลตอบแทนแต่ว่าจะได้รับโทษของการแสวงหาทรัพย์สินที่ต้องห้าม ศอดะกัลลอฮุลอาซีม